คำเตือน ภายในคลิปนี้เป็นการรีวิวแบบขำๆ อาจจะมีบางช่วงที่มีการ spoil เนื้อหาเล็กน้อย หากไม่ต้องการโดน spoil กรุณาข้ามคลิปนี้ไปได้เลยจ้า
歴史の闇に葬られた史上最強の仮面ライダー。
俺はいち号とに号を倒すために生まれた。仮面ライダーさん号。
仮面ライダーの歴史が狂う。さん号登場により変わってしまった世界。
全ての仮面ライダーは俺が倒してやるぜ。
俺たち以外のライダーは皆敵だと思え。変身。
この男は正義か、それとも悪か。
子供たちの夢を守り、希望の光を照らし続ける。それが仮面ライダーだ。
あなたも本当は人間の自由のために戦う仮面ライダーなんです。
勝てば正義、負ければ悪。
見ていてください。俺のトップギア。
目覚めよ、そして戦え。今、ヒーローの魂をかけた史上最大級のレースが開幕する。スーパーヒーロー大戦グランプリ仮面ライダーさん号。
ドライビングで俺に勝ったら勝負してやる。
さんがつにじゅういちにちロードショー。
เอาครับ สวัสดีครับครับ ผมรีวิวแมนครับผม
ผมเจ็ดรีวิวทอยครับ
ผมทีโซนทีวีครับ
อะไรทีวีนะครับ
ทีเจโตทีเจโตจากทีโซนทีวี
อ๋อโอเคครับ วันนี้นะครับเรามาลักลอบถ่ายกันครับ ที่แมคโดนัลเออโดนัลโดนัล
เวลาเท่าไหร่ครับ
ครับผม
ดึกแล้วอ่ะ
นี่ครับตอนนี้
ห้าทุ่มครึ่งฮะ
ใช่ครับ เราเพิ่งดูภาพยนตร์อภิมหาศึก อะไรวะประจันบานหมายเลขสาม
ฮีโร่ประจันบาน GP
GP
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับนะฮะเพิ่งดูจบ
ผมยังจำชื่อไม่ได้เลย
ใช่เมื่อตอนประมาณสี่ทุ่มได้นะครับสนุกมากสนุกมากเนาะ
สนุกมากครับ
คือ คือ
ดีกว่าที่คิดไว้ฮะ
อืมอ่า
ครับ ดีกว่าที่คิดไว้เลยนะ โอเคครับ คือตอนที่มาดูเนี่ย มีหลายคนเขาบอกว่าไม่สนุกนะ ภาคไม่ค่อยดี แต่เราก็ไม่เคยดูอะของโรสภาคอะไรเงี้ย
อืม
พอมาดูจริงๆ เฮ้ย
ตัดสินไม่ได้เนี่ย
ดีอะ เออ เออ <laughs> เออ ดีกว่าที่ที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ โรสก็พากได้ เออ โอเคนะครับ ดูสนุกเพลินนะฮะ แล้วก็
อืม
ด้วยความที่เป็นโรงหนังเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้มาดูต้องแนะนำเลย เพราะว่ามันกระหึ่มมากนะครับเสียงเตะต่อย
อ่า
โอ้โห จัดเต็มนะฮะ
อุดหนุนของลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะอืมไม่เรารู้ว่าของในอินเทอร์เน็ตมีเกลื่อนแล้วแต่ถ้า
นะฮะ ใช่
หนังโรงแถวบ้านเรามีฉายแล้วก็ไปอุดหนุนดีกว่าเนาะแต่ถ้าไม่มีฉายก็ไม่เป็นไรใช่จริงไหมฮะ
ครับผม
โอเคแล้วก็พอพูดถึงเรื่องเสียงพากย์เนี่ยก็ขออธิบายนิดนึงมีมีคำถามมามากมายว่า คนพากย์ตัวละครนี้เป็นใครตัวละครนั้นเป็นใครอ่าเดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งว่าตัวละครไดรหรือพระเอกของเราเนี่ยคือคุณเออภินันท์พี่เอของเรานี่เองนะครับผลงานที่เขาเคยพากย์มาก็ อ่าเอเลนในในไททันของของรถวิดีโอนะไม่ใช่ของเวอร์ชันหนังนะอ่ะ
Attack on Titan เนาะ
เป็นการ์ตูน
อ่าส่วน
ครับ
เวลซังหรือคุณเวล ก็พี่กิฟพี่กิฟกรินอักษรดีอ่าคนนี้พากย์พากย์หลายเรื่องของรถเหมือนกันที่หลักๆก็พระเอก Transformer ภาคหนึ่งถึงสามเนี่ยที่เขาเป็นแซมวิบิกี้ก็พี่กิฟคนนี้นี่เองอ่า
อ้อ แซนด์วิชกี้ อ่า
แล้วก็
ครับ
มาร์คไรเดอร์มาร์ค
ครับ
อ่าหรือว่าโกของเราก็
ครับผม
อืม
คนพากย์เนี่ยชื่อคุณบอสอภิชิตนะครับ
อืม
คือจะมีคนสับสนว่าคุณบอสกับคุณกิฟเนี่ย
อ่ะ
อ่าพากย์ตัวเดียวกันหรืออะไรยังไง
เสียงเขาคล้ายๆกันนะโทนเสียง
ใช่ความจริงไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเขาอาจจะคล้ายกันบ้างแต่ว่าฟังดีๆก็จะไม่เหมือนกันเนาะโอเคคุณบอสเนี่ยอ่าเป็นนักพากย์หน้าใหม่มีผลงานคือ The Amazing Spider-Man สอง พากย์เป็นกรีนกอบบินเรื่องนั้นสนุกเนาะ
อ่า ผมจำได้สไปเดอร์แมนก็แถวๆนี้แหละฮะสไปเดอร์แมน
อืม ไม่รู้ไหนกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครนี่แหละแถวๆนี้แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนะอ่ะนะครับเปลี่ยนเรื่องนะต่อไปอ่ะคนต่อไปใ
พระเอกอะเสียงหล่อๆพระเอกเสียงหล่อ
โอเค
ครหมายเลขสามหมายเลขสามคือพี่เบิร์ดภัคภูมิอ่าพี่เบิร์ดก็พากย์หลายเรื่องของรถวิวตอนนี้พนักงานมาตอนนี้เราต้อง สำรวมนิดหนึ่งนะครับ อืมโอเคคุณเบิร์ดคุณเบิร์ดพี่เบิร์ดของเราที่พากย์เป็นหมายเลขสามนะมีผลงานมากมายที่เด่นๆก็ชินปาจิในกินทามะอ่าเขาจะพากย์ชินปาจิในกินทามะตัวใส่แว่นเนี่ยทุกๆภาคเลย
น่ะ
หรือว่าในบลีชเทพมรณะก็พากย์เป็นตัวไอเซนอ่าแล้วก็โอ้ยเยอะยกตัวอย่างก็เพียบอะนะแล้วก็ อ่าใครอีกอะมีตัวละครไหนอีกสงสัยตัวละครไหนอีกไหม
สงสัยเหรอครับคิริโกะ
คิริโกะคิริโกะคือพี่อ้อพี่อ้อพี่อ้อหญิงพี่อ้อเบญจวรรณ
อืม ครับ
คนนี้ก็มีผลงานกับทางโรสวิดีโอ เยอะแยะเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่า เดี๋ยวหาตัวอย่างเสียงมาแปะให้ดูดีกว่าจำไม่ได้ว่าพากย์เรื่องอะไรบ้างเนาะ
ได้เลย
มีอีกไหมมีอยากพูดคนไหน
ๆผมสงสัยอ่าตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนั่นก็คืออ่าซีโร่นอตนะฮะซากุระอิยูโตะ
อ๋อซิโรนอสยูโตะใช่ไหมฮะยูโตะเป็นนักพากย์นักพากย์ใหม่มั้งเออไม่รู้เหมือนกันเขาก็มีผลงานพากย์ใน The Amazing Spider-Man เหมือนกันนะไปหาดูเอานะครับพากย์เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์อ่ะต่อมาพูดถึงเรื่องอะไรดี
อ่า
อ่ะในทีเจโตพูดบ้าง
อ่าส่วนที่ผมประทับใจนะฮะก็เป็นเรื่องเอ่อเอ่อเอฟเฟกต์ต่างๆของพวกการแปลงร่างนะฮะก็คือว่าอย่างในฉากที่แบบว่าเป็น เอ่อไรเดอร์สองตัวเนี่ยปะทะกันนะฮะ
อืม
อืม
พูดได้ไหมเนี่ยพี่
อืม
สปอยนิดนึง
พูดได้ไหมมันจะเป็น spoil ไหม
นิดนึงอ่ะนิดนึง
ไรเดอร์สองตัวไหนอ่ะ
อ่าเป็นไฟกับเอ่อมาสไรเดอร์มักเนี่ย
อืม
เขาเจอกันแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะแบบ
อืม
สวยมากนะฮะหรือไม่อ่าแม้แต่จะเป็นการแปลงร่างนะฮะ
อ๋อ
อืมอืม
ซึ่งอ่า ถ้าเป็นไรเดอร์มาสไรเดอร์เก่าๆเนี่ยการแปลงร่างเนี่ยเขาก็ยังแบบว่าคงเอ่อความคลาสสิกไว้อยู่
อืมอืม
นะครับถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีทีเดียวนะฮะถูกใจมากนะครับแล้วก็อย่างที่คุณเจตได้บอกไปนะครับว่าเสียงนี่ก็กระหึ่มนะฮะเสียงรถเอียดรถอะไรนี่ก็
อืมอืม อืม อืม
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไม่หายปวดหูเลยฮะ
ใช่ผม
แล้วก็เอ่อเป็น sound effect ที่สุดยอดครับ
อืมพูดถึงมักที่สู้กับไฟล่างล่างอันนี้ใช่ไหมล่างเอ็กเซลใช่ไหม
ครับร่าง Excel ฮะ
เซล
จริงๆเวอร์มากนะมันไม่ควรที่จะสู้กันได้หรือเปล่าอ่ะ
อ่า ใช่จริงๆเวลาน่าจะหมดตั้งนานแล้วนะครับ
อืม และการที่มาร์กกดตรงนั้นสี่ทีเนี่ย
อ่า
มันมันโอเคมันเร่งความเร็วแต่มันไม่น่าจะเร่งความเร็วได้นานขนาดเท่าไฟทั้ง Accel นะ
ใช่
มันอาจจะแค่วับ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 ชั่ววินาทีแค่วิสองวิแต่มาร์คไฟ Accel หลายวิเลยไม่เหรอสิบวินะ
น่าใช่นานนานมาก
โอ้นี่แบบหูอยู่ซะนานเลยแบบไม่น่าเชื่อเลยมันโอเวอร์แต่อย่างว่ามันก็เป็นงี้แหละนะ
<chuckles>
แล้วก็เออแต่ก็เตือนไว้ก่อนว่าเราคุยคุยไปแล้วก็อาจจะเผลอ spoil บ้างอะไรบ้างเนาะ
อ่านิดนึงครับนิดนึง
อืมเรามีเรื่องอะไรอีก
มีเรื่อง
อ่าอันนี้ชอบชอบหมายเลขสามส่วนตัว
อ่า
เวลาที่เขาจะใช้อ่า Rider Punch หรือ Rider Kick อะไรเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์รวมพลังตรงกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ เอฟเฟกต์ สแกนหน้าสแกนเข้าไป
ใช่เป็นเห็นเห็นเป็นกล้ามเนื้อเลยตรงขาตรงแขน
ครับ
อืม
อะไรพวกนี้สวยสวย
บ่งบอกถึงว่า
สวยสวย
ใช่
เขาเป็นมนุษย์ตัดดัดแปลงอะนะ
อืมใช่
อ่า
อืมเขาเป็นมนุษย์ดัดแปลงคล้ายๆกับ
ใช่
วี หนึ่ง วี สอง นั่นเอง
อ่าแต่ถ้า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 หมายเลขสามไปอยู่ในสมัยนู้นเนี่ยเขาทำเอฟเฟกต์อย่างนี้ไม่ได้ไง
น่าใช่
อ่าพอมาอยู่ในสมัยนี้เนี่ย
ครับ อ้าวจะให้ผมพูดอะไรครับเหลืออะไรให้ผมพูดบ้างนะฮะแหม่
คุณก็พูดต่อ
โอเคครับถ้าจะให้ผมพูดคือโดยส่วนตัวก็รู้ๆกันอยู่ผมชอบคาเมนไรเดอร์ไดนะเชียร์สุดใจเลยนะครับโผล่มาตอนแรกก็เฮ้ย spoil แล้วแม่ง spoil ตลอดเลยก็เอางี้กันคือการที่ผมมาดูไอ้ คาเมนไรเดอร์หมายเลขสามเนี่ย
อืม
ก็เป็นการพิสูจน์นะว่า โรสพากย์ได้ดีมากครับนี่ยอมรับเลยหลายคนบอกว่าโรสพากย์ไม่ดีนี่ไม่ได้ว่าโรสนะแต่โดยส่วนตัวผมอะจากที่ผมไม่เคยดูหนังโรงของคาเมนไรเดอร์มาก่อนเลยเนี่ย ดูแต่แผ่นนะครับหรือว่าดู YouTube นะฮะ
อืม
นะฮะก็นั่นแหละครับ
ครับ
จากที่ได้ดูกับตัวเองเนี่ยได้สัมผัสเองก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขาบอกกันนะว่าไม่ดีนะครับดีมากครับดี ดีเกินกว่าที่คิดไว้นะครับคือมาดูหนังเนี่ยเราอาจจะงงเรื่องเนื้อเรื่องว่าเฮ้ยมันเป็นมายังไงอย่างที่อย่างที่พี่รีวิวบอกว่า
อืม
Excel ไม่น่าจะนานได้ขนาดนั้นแต่ถ้า
อืม
เราเราอย่าไปหวังนะครับเราอย่าไปคิดอะไรมากคือดูไปเพื่อความสนุก
อืมเอาสนุก
ดูไปเพื่ออ้าวสนุกกับความเพลิดเพลินนะครับ
อ่า
คุณจะสนุกกับหนังที่คุณรักแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องนี้
อืม คิดเยอะไปก็ไปเครียดกับมันเนาะ
ใช่อย่าอย่าไปคิดอย่าไปคิดเยอะครับดูเรื่องนี้ต้องแบบ ปล่อยนะปล่อยสมองให้แล่นไปในจินตนาการนะครับนะ
อืมเพ้อเจ้อไปเรื่อย
ใช่เพอเจอไป <laughs> นะครับขายของกันต่อไปนะฮะ
อืมครับ
นะ
อ่างั้นขอเสริมเรื่อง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 ที่คุณเจตวกมาเรื่องภาคแล้วงั้นขอเสริมเรื่องภาคนิดนึง
ได้เลย
เรื่องนี้เท่าที่รู้มาเนี่ยคือเขามีการอ่ามีการ cast ตัวละครกันเหมือนกันให้ให้เสียงเนี่ยคล้ายต้นฉบับมากที่สุด
อืม นะ ใช่
ว้าว มีการคัดเลือกเพื่อให้เสียงใกล้เคียงกับต้นฉบับด้วยนะครับเนี่ย ถ้าอยากดูต่อก็ไปชมกันต่อช่วงหน้าในช anel ของน้องเจ็ด Review Toys กันต่อเลยครับ
雨上がりブレイクラウド隙間から青空が手招きしてる Alright そろそろ行こうか。誰かが言うロジック信じない。直感は信じていたい。 High time 始まりを探して。